ผู้ชายคนนี้จับผู้หญิงมาแต่งตัวเป็นตุ๊กตา และจัดการประกวดแม่บ้านแม่ศรีเรือนเพื่อเฟ้นหาแม่ของลูกตัวเอง แนะนำหนังดีกับ Goove Review วันนี้เป็นเรื่องราวของโคดี้เธอเนี่ยมาสัมภาษณ์งานเป็นเลขาที่โรงงานของคุณแวนริสแต่คุณแวนริสเนี่ยกลับบอกว่าเธอเนี่ยไม่เหมาะกับงานนี้ เหมาะที่จะไปเป็นเมียเขามากกว่า จากนั้นเนี่ยเธอก็โดนลักพาตัวไปอยู่ในบ้านตุ๊กตา หลังจากที่แวนริสและยูสตาร์ลูกน้องของเขาเนี่ยออกจากบ้านไป ตุ๊กตาที่อยู่ในบ้านตัวเท่าคนเนี่ยก็มีชีวิต ปรากฏว่าพวกเธอเนี่ยโดนคุณแวนริสลักพาตัวมา บางคนเนี่ยมาสัมภาษณ์งานเหมือนโคดี้ บางคนก็ถูกลักพาตัวมาจากบ้าน สาวๆคนอื่นเนี่ยก็อธิบายให้โคดี้ฟังว่า ผู้ชนะการแข่งขันจะได้เป็นคุณแม่คนใหม่ของโอทิสลูกของไอ้แก่แวนริสแล้วทุกๆ ครั้งที่ไอ้แวนริสมาเนี่ยก็จะมีการทดสอบเกิดขึ้นครับ เช่นจัดจานอาหารหรือรีดผ้าอะไรพวกเนี้ยแล้วถ้าใครทำพลาดมากที่สุดก็จะถูกฆ่าและถูกจับโยนลงบ่อน้ำ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่ออย่าลืมตามไปดูกันนะ เรื่องนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในตอนของ American Horror Story Season 2 นะครับ สามารถรับชมได้ทาง Disney Plus Hotstar ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย